สรรพคุณของแตงกวา ลดความร้อน แก้กระหาย มีน้ำมากช่วยให้ร่างกายสดชื่นชุ่มชื้น และลดอุณหภูมิในร่างกายได้ดี บำรุงผิวพรรณ ใช้พอกหน้าเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ลดอาการอักเสบป้องกันผิวแห้งและลดรอยคล้ำใต้ตา ขับปัสสาวะ ล้างพิษ ช่วยขับของเสียและสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย ลดความดันโลหิต มีโพแทสเซียมช่วยควบคุมความดัน ต้านการอักเสบ มีสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระและลดอาการปวดข้อเข่า การรักษา ช่วยบรรเทาอาการร้อนในกระหายน้ำ ใช้ภายนอกในการลดอาการบวมและรอยคล้ำรอบดวงตา ช่วยป้องกันสภาวะขาดน้ำในร่างกาย ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น และเป็นยาระบายอ่อนๆ ข้อควรระวัง ไม่ควรรับประทานมากเกินไปในปริมาณที่สูงมากเป็นประจำทุกวัน เพราะแตงกวามีสารยูริกหากสะสมมากอาจส่งผลต่อผู้ที่เป็นหรือมีแนวโน้มจะเป็นโรคเกาต์ได้